ลาก่อนลาแล้วลาที ชาตินี้ไม่ขอพบผ่าน ลาก่อนนะแม่นงคราน ทนอยู่ทรมานใจ ไปเถิดไปดี ขออย่ามีเยื่อใย อยากไปอยู่กับใคร ตามสบายอย่าย้อนมา ลืมเถิดลืมรักลืมลง ชาติหงในดงฝูงกา เจ้าเป็นเช่นดวงดารา พี่เป็นชาวนาป่าดอน ไปอยู่เมืองฟ้า ดีแล้วนาบางอ่อน กรุงเทพมหานคร สวรรค์ เมืองแมน ลืมไอ้แผนเถิดนะสามวัย ลาก่อนลาแล้วลาไกล ขอไปให้ไกลน้องนาง สิ้นสุดหยุดความบาดหมาง เพราะนางสิ้นรักหมดใจ แต่อย่าเริงลง คงไม่นานเท่าไร หมดราคาวันใด ใครหนอใครช่วยซับน้ำตา ไอ้แผ่นขอลา ตัดใจ ลืมนาง